สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง THANA DIY นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเสียงนะครับ ชุด6คูณ4นะครับ เป็นเครื่องเสียงรถยนต์กึ่งกลางแจ้งนะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยครับผมเริ่มจาก mix ครับ mix ของเราเป็น mix คาดา4 channel นะครับผมตัวนี้เอฟเฟกดีมากครับเป็น 99 DSP นะครับ ต่อจาก mix เป็นลงมาหา cross นะครับ เป็น cross DSP ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เป็นของรถยนต์ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ข้างล่างมีไมค์หนึ่งตัวนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เป็นสาย line สาย multi-core ครับสาย multi-core เป็น6 core หนึ่งสายนะครับ แล้วก็เป็นสายไฟนะครับ เบอร์ 2.5 นะครับ ยาว 10 เมตรนะครับ มาหาที่ power นะครับ power ของเราเราจะแยกเลยนะครับ channel 1 2 อันนี้เป็นเบสนะครับ เป็น power เบส2ตัว นี้เป็น mid low เป็นกลาง mid high high นะครับ เราเป็นระบบ1ทาง2ทาง3ทาง4ทาง5ทาง เป็นระบบ5ทางนะครับ ตัวแรกเป็น power ของรถยนต์นะครับ ตัวแรก 5,000 วัตต์ ตัวนี้ 4,000 วัตต์ว่าจะเอาเหมือนกันก็ทำตามงบไปก่อนนะครับ ต้องเป็นถ้าจะให้ดีเป็นต้องเป็น power ตัวเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับ ตัวนี้ขับ mid low 1 2 ขับ mid low 3 4 ขับกลางนะครับ ตัวนี้เป็น4คูณ200 วัตต์นะครับ เป็นตัวนี้แรงครับ เป็น class D นะครับ ตัวนี้ก็เป็น class D ขับเสียงแหลมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยใสขนาดไม่ค่อยใสนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนเป็น class AB ครับ ตัวนี้ถ้าเป็น class AB ไม่ดีนะครับผม ตัวนี้ขับเป็น mid high ตัวนี้เป็น high นะครับ ดูข้างหลังกันนะครับ ของเรามีพัดลม4ตัว อันนี้เคยไปแห่แล้ว3ชั่วโมงไม่มีตัดเลยครับตัวนี้ สำหรับข้างหลังนะครับ เราจะใช้สำหรับเป็น power base เราใช้สายไฟเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ 2.5 นะครับตัวนี้ เป็นเสียง mid low แล้วก็ ใช้ 1.5 เป็นเสียงแหลมเราใช้เป็นเบอร์1นะครับ เป็นหัวสเปกก้อนอย่างนี้ถ้าเป็นเบสเราต้องใช้ดีๆนะครับ มันจะร้อนมากนะครับ เป็นของเครื่องเสียงรถยนต์ ถ้าไม่ดีนี่จะ สายนี้จะเปื่อยแล้วก็ถอดออกไม่ได้นะครับผมมันร้อนมากเวลาเห็นอย่างนี้นะครับ switching เราใช้2ตัวครับ เป็น118 แอมป์แท้นะครับ 400 แอมป์สองตัวนะครับ เราจะมี terminal ข้างหลัง2ตัวนะครับ บวกลบเป็นคู่ ครับผมแล้วก็มีตัวกัน overload 200 แอมป์ตัวนี้ ถ้าใครเกินนี้เราก็จะตัดนะครับผม ครับดูข้างหลังครับ ตอนนี้ปกติเราใช้ power 3 ตัว คือยังไม่ได้ทำออกมาอีก เราจะเอาติดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ทำนะครับก็เลย วันนี้รีวิวใช้ 2 ตัวไปก่อน เป็นตัวละ 3 ดอกครับกับตัวละ 3 ดอก ก็พอลองได้นะครับ แต่ว่าถ้าลากยาวๆไม่ไหวครับไม่แน่นอนนะครับ ครับเสียง mid low เราเป็น 10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก 156 วอย 2.5 ตัวนี้ แล้วก็เสียงกลางเราเป็น 6.5 นิ้วนะครับวอย 50 ครับตอนนี้ 4 ตัว แล้วก็มีดอกแหลม 4 นิ้ว วอย 1 นิ้ว 4 ตัวนะครับ แล้วก็เบสเราเป็น18 นิ้ว10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว 180 วอย 3 นะครับเป็นวอยคู่นะครับ แต่ละดอกลงที่ 2 โอห์มนะครับผม ครับต่อไปอนาคตนะครับ เราก็จะเล่นเป็น 18 นิ้วครับเบสเพราะว่า ไปลองดูแล้วกลางแจ้ง มันไม่ค่อยออกนะครับเสียงเบส แต่ว่าเสียงกลางแหลมนี่ หายห่วงนะครับ แต่ว่าเบสนี่ถ้าดันมากๆก็ สงสารดอกนะครับผม ตอนนี้เราว่าจะเป็น 18 นิ้วนะครับเป็นตู้เทอร์โบคู่สั่งมากับอาจารย์จอมครับเป็น MP Power ครับอยู่บ้านไผ่ครับของอาจารย์จอม เอามาสอนตู้แล้วครับอนาคตก็จะทำให้ครบ8 ดอกครับผม ไปดู ที่ mix กันนะครับผม เรามาลอง ฟังเสียงกันนะครับผม ครับ แรกนะครับ ตัวนี้เป็น cross ดิจิตอลครับ เราจะปล่อยทีละเสียงครับ ปล่อยแหลมก่อนครับ ปล่อยแหลมครับ เสียงแหลม อันนี้เป็น high ครับ ตัวนี้ mid high ครับ ตัวนี้เป็น mid high channel ที่ 4 เป็นกลางครับ ตัวนี้เป็น mid low ตัวนี้เป็น mid low ครับผม อีกตัวตัวนี้เป็นเบสซ้าย ครับ ตัวนี้เป็นเบสขวา ครับผมครบแล้วครับ ลองฟังเสียงทีละอย่างกันไหมครับ ฟังเสียงทีละอย่างครับผม ครับการแยกก่อนอันนี้เป็นเสียงเบสครับผม เสียงเบสเราจะตัดที่30ถึง125ครับ อันนี้เป็น sub ครับผม sub เราปิด sub ก่อนนะครับ ปิด sub อันนี้มาเป็น mid low ครับ mid low ครับ ตัวตรงกลางครับ mid low ครับ mid low ครับ ปิด mid low ครับ อันนี้กลางครับ นี่ครับ กลางก็จะออกกลางล้วนๆนะครับ ไม่มีเบสหรือ mid low มาผสมเลยครับ มันจะทำให้เราอัดได้แรงมากขึ้น เวลาเราจะอัดหนักๆครับ อันนี้เป็น mid high ครับ ครับลดภาระการทำงานของแหลมครับผม แล้วเราก็จะได้ซื้อของถึกสเปคด้วยครับสำหรับ mid high เราเป็น แม่เหล็ก 15 มิลนะครับ ตัวนี้เสียงแหลมครับ แต่ว่าเสียง high เราเป็นแค่ 12 มิลครับ ตัวเล็กครับ แต่ว่าก็ไปได้นะครับ ตัวนี้เรา ถอด C ออกทั้งหมดเลย เสียงแหลมเราไม่ใส่ C สักตัวเลยครับ ใช้คุมที่ cross ดิจิตอลเอานะครับ ลองเปิดรวมดูครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้เสียงหลังคา ไฟเขียวเพิ่งขึ้นขีดเดียวเองครับ ยังไม่อัดแรงเลยครับ ดูไฟครับ ไฟ 13.9 13.8 ครับสวิตช์สองตัว ไม่มีวูบครับนี่ ครับ ปกติเปิดได้จนถึงไฟเขียวครับ เวลาไปออกงานหรือไปแห่แบบนี้ เปิดถึงไฟเขียวครับอันนี้ได้แค่ขีดเดียว เพราะว่ามันอยู่ใต้บ้านครับ พอแล้วครับพอแล้ว เสียงดังเกินไปครับผม ครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ที่สามารถอัดได้จนถึงสุดก็ขึ้นอยู่ที่คอร์สการตัดคอร์สของเรา แล้วก็ดูการทำงานของดอกนะครับ ว่าดอกเราสเปคไหน แล้วก็สามารถรับความถี่ตรงไหนได้ แล้วก็ให้ความถี่ตรงนั้นเด่นนะครับ มันจะอัดได้แรงขึ้นมากขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมครับ